สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบัณฑิตบรรทุก อี พี ห้า นะครับ สำหรับรายการบัณฑิตบรรทุกนะครับ เป้าหมายหลักๆของรายการนี้นะครับ คือการที่ผมนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ทำความรู้จักกับตัวตนของผม ผ่านมุมมอง ผ่านทัศนคติ ผ่านประสบการณ์การทำงานนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็อยากจะถ่ายทอดนะครับ สื่อสารกับเพื่อนๆ ผ่านรายการนี้ โดยสิ่งที่ผมอยากจะพูดคุยในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นสิ่งที่ผมยึดถือ หรือจะเรียกว่าเป็นคติประจำใจก็ได้นะครับ ว่าผมมีคติประจำใจหรือผมมีความเชื่ออะไรในการยึดถือในการใช้ชีวิต รวมไปถึงการทำงานด้วย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็น่าจะมีคติประจำใจอยู่แล้วนะครับ ว่า ตัวเรามีความเชื่ออย่างไร เรามีคติประจำใจอะไรนะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผม ยึดถือและเชื่อมั่นนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆด้วยซ้ำไปนะครับ สิ่งนั้นนะครับ ถูกเรียกว่า ความสัมพันธ์นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้คุณค่าให้ความเชื่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่า จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นมาหรือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ คนเรานะครับ พยายามจะหาสิ่งที่เป็นความสุขที่สุดของตัวเอง ถูกไหมครับ เราพยายามทำงาน เราพยายามหาเงิน เราพยายามหาชื่อเสียงต่างๆมากมายเพื่อให้คนยอมรับ สุดท้ายปลายทางคือ เราคาดหวังว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้เรามีความสุข ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ทวินหาความสุขในชีวิตเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ไป สืบค้นศึกษาข้อมูลหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์ เรื่องที่นอกเหนือธรรมชาติ หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็พยายามศึกษาพยายามเรียนรู้นะครับ แต่ผมไปเจอบทความหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่ยืนยันโดยวิทยาศาสตร์ ยืนยันโดยผลงานวิจัยนะครับ ว่าที่แท้จริงแล้วความสุขของมนุษย์เนี่ย มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงเงินทองหรือว่าการได้รับการยอมรับขนาดนั้นนะครับ ใช่ครับคำตอบง่ายๆคือความสัมพันธ์นี่แหละ มันมีงานวิจัยหนึ่งนะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ งานวิจัยเนี้ย เขาบอกว่า เขาอยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับมนุษย์เราเนี่ยต้องการอะไรมนุษย์เรามีความสุขกับสิ่งไหนมากที่สุดนะครับ เขาลงทุนศึกษาด้วยผลการวิจัยนี้กว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับเปลี่ยนนักวิจัยถึงสามรุ่นนะครับ หมายความว่านักวิจัยรุ่นแรกๆเนี่ยพอเขาทำงานไประยะหนึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มแก่ชราเริ่มอะไรไปก็เปลี่ยนนักวิจัยรุ่นที่สองรุ่นที่สามมาสานต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยโครงการนี้ โดยที่โครงการนี้นะครับเขาก็ได้ สำรวจ เด็กในชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับที่มีฐานะแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ครอบครัวมีพร้อมทุกอย่างนะครับมีเงิน support ครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลยครอบครัวที่ยากจนนะครับศึกษาไปเรื่อยๆว่า คนเหล่านี้นะครับใช้ชีวิตในอย่างไรในแต่ละช่วงชีวิตนะครับและทัศนคติหรือ สิ่งที่เขาให้ความสนใจสิ่งที่ มอบความสุขกับเขาได้นะครับจนถึงปลายทางของชีวิตเนี่ยคืออะไรนะครับ สุดท้ายแล้วคำตอบจะมันเหมือนกันนะครับคือเรื่องของความสัมพันธ์ คนที่ มีหน้าที่การงานใหญ่โต มีอาชีพการงานที่ดีที่หลายๆคนมองว่าเขาจะมีความสุขแต่หลายคนกลับล้มเหลวในความสัมพันธ์ของครอบครัวเพื่อนญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นจากผลสำรวจในงานวิจัย กลับกันครับคนที่เป็นคนธรรมดานะครับ คนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นมีเวลาให้ครอบครัวดูแลลูกหลานนะครับหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนๆกลับมีความสุขมากกว่าและ มีค่าเฉลี่ยดัชนีความสุข ที่สูงกว่า และในผลการวิจัยนี้ ยังบอกด้วยว่าการที่เรามี ความสัมพันธ์ที่ดี มันส่งผลต่อสุขภาพจิต นะครับ สุขภาพจิต เมื่อสุขภาพจิตดีมันส่งผลต่อร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราน่าจะเคยได้ยินข่าวเรื่องของเอ่อโรคซึมเศร้าเรื่องของอาการทางจิตอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า อาการทางจิตหรือว่า เรื่องของ สภาพจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับมันส่งผลต่อทัศนคติ ในการทำงาน ทัศนคติในการมองโลกนะครับถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีและอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับมีสุขภาพจิตและสุขภาพและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ผลวิจัยบอกว่าเมื่อเอ่อคนเราเมื่ออายุมากขึ้นนะครับแน่นอนก็ต้องมีการเจ็บป่วยเนาะนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ คนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี นะครับ คนเหล่านี้ต่อให้เจ็บปวดทางร่างกายแต่เขายังรู้สึกมีความสุขเขายังรู้สึกมีความหวัง เขายังรู้สึกว่ามีคนที่คอยห่วงใยมีคนที่เขาพึ่งพาได้นะครับ กลับกันเนี่ย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรืออยู่ในความขัดแย้งบ่อยๆเนี่ย ความเจ็บปวดบางทีอาจจะไม่มากนะครับแต่มันจะทวีคูณความเจ็บปวดทางด้านจิตใจเข้าไปทำให้ร่างกายทรุดโทรมหนักลงไปครับ ซึ่งพอผมได้อ่านบทความเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมจะยึดถือ และสิ่งที่จะจะเป็นคติประจำใจของผมไปตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งผมอพอลองมองย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมานะครับ ใช่ครับ ความสัมพันธ์คือเรื่องที่ดีจริงๆ เพราะว่า ทุกครั้งที่ผมมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผมมีความสุขในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยเรียนอะไรพวกนี้ ผมจะนึกย้อน ความทรงความทรงจำดีๆ หรือความความรู้สึกที่มันดีๆเนี่ย มักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีรายล้อมอยู่นะครับ สมัยเด็กๆผมก็เล่นกับเพื่อนๆ ในซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านมาเล่นเกมไปเล่นฟุตบอลไปขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆเหล่านี้ ผมคิดว่าผมคงไม่มีความสุข ไม่มีความทรงจำที่ดีขนาดนี้ก็ได้นะครับ หรือในวัยเรียนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นช่วงประถมมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับ สิ่งแรกๆที่ผมนึกนึกถึงโรงเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่ได้นึกถึงเรื่องของบรรยากาศการเรียนหรืออะไรเท่าไหร่ แต่ผมคิดถึงเพื่อนๆในวัยนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ เล่นสนุกด้วยกันมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันนะครับรวมไปถึงครอบครัวนะครับ ครอบครัวผมเนี่ย ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ผมมากๆครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับทำให้ในวัยเด็กของผมเนี่ยมีความทรงจำที่ดีในเรื่องของครอบครัวมากๆพี่น้องก็ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชญากรหรือว่าเรื่องของคนที่ ทำเรื่องไม่ดีในสังคมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปม ในเรื่องของความสัมพันธ์ในวัยเด็กเป็นส่วนมาก หรือถูกกระทำไม่ดีในวัยเด็กเป็นส่วนมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อผมเชื่อมั่นในเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีที่สุดแต่ว่าเราต้องแยกแยะนะว่า คนที่มา มีความสัมพันธ์กับเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวพี่น้องแฟนญาติอะไรพวกนี้นะครับเขามาด้วยใจหรือเปล่า ถ้ามาด้วยใจ ด้วยความจริงใจแน่นอนเราก็จริงใจกลับไปนะครับเราก็จะมอบความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเขานะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เข้ามามาหาผลประโยชน์ อันนี้เราก็ต้องมองให้ออกด้วย คนที่เข้ามาผลประโยชน์ยังไงครับเช่น มาหลอกใช้เราให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง มาขอตังค์มายืมเงินอะไรเงี้ย คนเหล่านี้ผมก็พยายามตัดออก จากชีวิต เพราะมันทำให้ความสัมพันธ์เราไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับทุกคนเนี่ย มีความสัมพันธ์รอบตัวที่ดีมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้ามันยังไม่ดีเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะครับอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็เคลียร์กันกับคนที่เรารู้สึกขัดแย้ง ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เราแคร์นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาพูดเรื่องนี้ในรายการบัณฑิตบรรทุกนะครับเพราะผมมองว่าเรื่องพวกนี้ มันส่งผลต่อทุกอย่างแม้กระทั่งการทำงาน ถ้า เรามีสุขภาพจิตที่ดีเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีนะครับครอบครัวเราอบอุ่น แฟนดีพี่น้องดีอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เราทำงานอย่างมีความสุข เมื่อเรามีความสุขในการทำงาน มันจะส่งผลต่อผลงานและเนื้องานของเรานะครับ เมื่อผลงานของเราดีแน่นอนมันทำให้เราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆในหน้าที่การงาน นะครับ และแน่นอนว่า ความสัมพันธ์ในที่ทำงานคนที่เราทำงานด้วยก็ต้องดีเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในความขัดแย้งนะครับเราทะเลาะกับแฟนตลอดเวลาครอบครัวไม่อบอุ่นเนี้ยนะครับ มาทำงานด้วยอารมณ์ขุ่นมัวหม่นหมองนะครับหม่นหมองเนี่ย ผลงานก็ไม่ดีทำงานก็ไม่ดีโดนเจ้านายด่าเพื่อนร่วมงานวิจารณ์นะครับอะไรพวกนี้ มันก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตเราให้แย่ลงนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมคงไม่มีคำแนะนำดีๆในการเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหรอกนะครับเพราะว่าผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่ถือว่าโชคดีแล้วกันว่า มีความสัมพันธ์รอบตัวที่ดีตลอด ครอบครัวญาติพี่น้องแฟนนะครับเพื่อน อะไรเหล่านี้นะครับ แต่ว่าผมที่ที่ผมเชื่อมั่นและผมอยากจะบอกได้คือว่าสิ่งเหล่านี้มันสร้างกันได้นะครับ ถ้าเกิดความสัมพันธ์ยังไม่ดีเนี่ยเราสามารถแก้ไขมันได้ไหมถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เราแคร์นะครับ แต่ถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขาใช้ประโยชน์กับเราหรือว่า ไม่ได้อะไรกับเขาขนาดนั้น ก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดยังต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะครับหรือว่าต้องทำงานด้วยกันเนี่ย บางครั้งนะครับการ ใช้เล่ห์เหลี่ยมการเสแสร้งบ้างมันก็จำเป็น เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้ทำให้เราทำงานง่ายทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ง่ายขึ้นนะครับ พยายามนะครับ balance ชีวิตแล้วกันนะครับ พอนอกนอกจากความสัมพันธ์ที่ผมเชื่อแล้วผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความ balance นะ ความสมดุล ในทุกๆด้านนะครับ งานเงินความสัมพันธ์เวลาความสุขอะไรพวกนี้นะครับถ้ามัน balance กัน มันจะดีมากรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นเอ่อเรื่องของทัศนคติและความเชื่อ หรือคติประจำใจของผมนะครับที่ผมใช้นำทางมา และจะใช้ตลอดไปตลอดชีวิตนะครับ ก็คลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อของผมละกันนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมว่าเรื่องเหล่านี้มันจะหล่อหลอมเรานะครับทำให้เรานะครับเติบโตขึ้นไปต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆหรือเรื่องของ อื่นๆรอบตัวเรานะครับ ก็ ถ้ามีอะไรนะครับอยากจะมาพูดคุยกับผมนะครับในกลุ่มของเอ่อ Facebook นะครับผมก็ลง คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับผมใน คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code นี้หรือกดลิงก์ที่ description ด้านล่างก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วในกลุ่มผมเนี่ยผมก็จะแชร์เรื่องงานลงไปแหละนะครับเรื่องของประสบการณ์ก็ ผมก็มักจะทำเป็นคลิปมากกว่านะครับหลักๆในงานหลักๆในในกลุ่มกลุ่มนี้ผมจะแชร์งานโดยผมจะพยายามคัดงานที่ดีที่สุดนะครับมาให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ